บดแล้วนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วนะคะ แล้วเราไปหั่นวุ้นเส้นมา แล้วเราจะมานวดเลย ถ้าทำเป็นต้มจืดวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวไปนวดให้เข้ากันก่อน กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงไม่เยอะนะคะ เราใช้แค่น้ำมันหอย แล้วก็แป้งข้าวโพด 2 ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนชาก็นิดหน่อย ปกตินะคะ ต้มจืดแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่สันในไก่บดที่ใส่วุ้นเส้นนะคะ พอเราปิดแก๊สไป พอน้ำกำลังเดือดเลย กินได้สองสามมื้อได้เลยมั้งเนี่ย ไก่เยอะมากเลย กินบางทีทำก็ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยหมด เต้าหู้ไข่นะคะ ใส่ต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่าย สันในไก่วุ้นเส้น